วัดไทยเชตวันมหาวิหารอินเดีย เราจะแวะทานข้าวที่นี่ ทอดพระป่าที่นี่ นี่บรรยากาศกลางวันเมื่อเช้า คือบรรยากาศเช้า ตอนนี้เป็นบรรยากาศกลางวัน นี่ ซุ้มกาแฟโรงทานทางไปโรงครัว เอวมฺเม สุตํ เอกังสมยังภควา สาวัตถิยัง วิหรติ อนาถปิณฑิกัสสะอาราเม ตตะโขภควา โอ๊ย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  ขอนำพื้นดินนี้ซึ่งเคยเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนากลับคืนมาถวายพระพุทธเจ้า เพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยการร่วมใจสร้างวัดไทยเชตวันมหาวิหารในนามชาวพุทธไทยทั่วโลก บุญบารมีอันใดที่เกิดขึ้นในการสร้างวัดแห่งนี้ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เอามาวางนี่นะ
มาใกล้ๆกัน มาใกล้ๆกันดีกว่า